สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ด้วยการวัดความดันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกของการวัดความดันนะคะ คือ 1 นะคะ เราสอดแขนเข้าไปนะคะ เวลาสอดแขนเข้าไปนะคะ เราจะดูที่จุด 3 จุดนะคะ 3 จุดบริเวณนี้นะคะ ควรที่จะอยู่เหนือ ข้อศอกนะคะ ขึ้นไปประมาณ 1 นิ้วนะคะ และเวลาพันนะคะ เราก็จะไม่พันแน่นจนเกินไป และสามารถสอดนิ้วได้ 1 นิ้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้จุด 3 จุดตรงนี้อยู่บริเวณเส้นเลือดแดงนะคะ หลังจากนั้นให้กดสตาร์ทค่ะ ขณะที่รอการแปลผลนะคะ ให้นั่งนิ่งๆเนาะ ไม่ขยับแขนนะคะ ถ้าหากว่าขยับแขนอาจจะเกิดค่าที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ได้ค่าออกมาแล้วนะคะ ซึ่งค่าตัวบนก็คือค่าของการบีบตัวของหัวใจนะคะ เรียกว่าซิสโตลิกนะคะ ได้ 146 นะคะ ค่าปกติอยู่ที่ 90-180 นะคะ ส่วนค่าล่างนะคะ คือการคลายตัวของหัวใจนะคะ อยู่ที่ 97 ค่ะ ค่าปกติอยู่ที่ 60 นะคะ ถึง 100 นะคะ อันนี้ถือว่าปกตินะคะ ส่วนอันล่างนะคะ ก็คือการเต้นของหัวใจนะคะ การเต้นของหัวใจของคนเราจะอยู่ที่ 60-100 นะคะ คือค่าปกติค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ การวัดอุณหภูมินะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิดิจิตอลนะคะ เวลาวัดนะคะ เราก็จะกดที่สตาร์ทก่อนค่ะ พอหลังจากกดที่สตาร์ทเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเจาะที่บริเวณหน้าผากนะคะ พอเจาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีค่าออกมานะคะ ซึ่งค่าปกตินะคะจะอยู่ที่ 36.5 ถึง 37.4 ค่ะ ถ้าหากว่า 37.4 จนถึง 38 นะคะ ถือว่ามีไข้ต่ำๆ แต่ถ้าหากว่า 38 ขึ้นไป ถือว่ามีไข้สูงนะคะ อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ค่ะ อันนี้นะคะคือเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ซึ่งเรานะคะจะวัดที่ปลายนิ้ว ก่อนที่จะใช้เราต้องกดปุ่มนี้นะคะ บริเวณตรงกลาง พอกดปุ๊บ เราก็จะไป เอาสอดที่นิ้วนะคะ ค่าข้างบนนะคะก็คือ ค่าออกซิเจนในเลือด ซึ่งค่าออกซิเจนในเลือด อันนี้คือออกซิเจนปลายนิ้วเนาะ จะอยู่ที่ 95-100 นะคะ เป็นค่าปกติ ส่วนอันนี้นะคะเป็นค่า การเต้นของหัวใจ จะอยู่ที่ 60-100 นะคะ
แล้วเราจะใช้ระยะเวลาการวัดกี่นาทีอะค่ะ ที่จะได้ดูว่าเป็นปกติหรือไม่ปกติ
ประมาณ 1 นาทีค่ะ อันนี้นะคะถือว่าปกตินะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ